สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองวันนี้เราอยู่ใน map Blade Ball เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาเล่น skill เจ้า Forcefield กันนะครับ ก็เป็น skill โล่เนาะอันนี้ผมยังไม่เคยซื้อเลยซ้ำนะฮะดูดิมีอีกหลาย skill เลยที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับกดซื้อไปเลย แล้วผมก็ใช้ไม่เป็นด้วยนะเอ้ยอัปเกรดได้ด้วยอัพเลยโอ้ย2,000 ตังค์หมดแล้วเหลือ800ไม่จริง เอาล่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันถ้างั้นเราไปรับชมกันเลยนะใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เฮ้ยมาแล้วเล่นไงวะ skill โล่ น่าจะถอดวิญญาณเล่นหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าขั้นไหนถึงมันจะตีได้กี่รอบอะดิ โอ้ยอ๋อแล้วเป็นสีฟ้าจะเป็นอย่างนั้นเหรอ สีฟ้าคืออัปตันใช่ไหมโอ้โอเคโอเคเข้าใจได้ เหมือนคนนี้เขาจะอยู่ใกล้ผมนะเขาต้องการอะไรหรือเปล่า เดินหนีเลย <laughs> เดินหนีเลย โอ้มีบูทมีบูทโอ้ยโอ้ย น่ากลัวมากครับมีบูทด้วยแหละ ว้าว หวดเลย มาดิ เถยโอ้ย กดโล่เลยเออ โอ้ ลืมกด skill เลย เฮ้ยอ๋อ ไม่ใช่นี่สีฟ้ามันก็แค่โล่ธรรมดา อ้าว เฮ้ยแต่ cooldown ไวนะฮะอันนี้อัปเกรดขั้นแรกเองเนี่ย มา โอ้ยมีล่องหนด้วย กะจะฆ่าโล่สินะ นี่จะเอาใช่ไหม ชอบจังเลยคนวิ่งชาร์จเนี่ยผมกดโล่ใส่เลย เฮ้ยโล่หมดแล้ว เฮ้ยล่องหนอีกแล้ว ยังไม่ทันได้ตีไปหาเลยล่องหนก่อนซะแล้ว ฟาร์มตังเลย เดี๋ยวคนเดียวปั๊บผมจะเอาโล่วิ่งใส่เลย ผมว่า skill มันเป็น skill ที่เหมาะกับการก็เรียกไงเอาไว้แก้ทางพวกที่แบบชอบ เดินเข้าหานะผมว่าเป็น skill ที่ดี ไอ้นี่ผมยังอัพไม่เต็มเนี่ยแต่ผมอัพเต็มจะขนาดไหน เพราะว่าตังค์ไม่พอน่ะ แพงเกิน หวดเลย หวดหวด มาดิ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  ตาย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  อันไหน เฮ้ยโอ้ย อุตส่าห์จะปัดไปทางซ้ายตั้งไหน เดี๋ยว เอ็งจะลุมเหรอ เอ้ยมันต้องมีคนตายดิวะ <laughs> ผมฆ่าก็ได้เมื่อกี้ ตีเลย เฮ้ยไม่ให้ครับไม่บวกครับไม่บวกระยะใกล้ครับเดี๋ยวแพ้อยากชนะบ้าง เป็นคนขี้ safe น่ะ ตีล่อก่อนล่อก่อน ล่อก่อน กระโดดทำไม ไอ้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  <laughs> โลเป็นโกงชิบหายรอ skill นี่แหละวิ่งใส่เลยอ่ะ ทำไมมันช่วยเหรอเนี่ยฮะไอ้แดดตีเนี่ยอ้าว เฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาผมคนดูมันโดนผมโลใส่มันจะเอาผม <laughs> อะไรมองหน้าอะไรอ่ะเต้นเลยเต้นเลยแคทนั่นแหละตีอ้อมนี่ส่งให้คนอื่น <laughs> โอ้ยแคทจัดคนดูก็จะเอาผมไม่ได้ มันโดนโล่ผมไปสองรอบแล้วคนเนี้ยถอยก่อน เป็นไม่อยากเป็นมิตร แคทดีแคทดีตีอ้อมตีอ้อมส่งส่งอ้อมส่งส่งให้คนอื่นส่งให้คนอื่น ส่งให้คนอื่นส่งให้คนอื่น โอ้ยโอ้ย เหลือนายคนเดียวฉันจะแกล้งนายน่ะระวังดีๆ จ้องจะเล่นนายอยู่ เหลือกี่คนเนี่ย สี่ปะ เหลือห้าสิเมื่อกี้มีคนล่องหนคนหนึ่งจำได้เห็นอยู่ อ่ะอ่ะอย่าอ่ะ เอ้ยโอเคเลยเออ ยืนแอคเลยคนนี้ ส่งให้คนนู้นก่อน ไอ้พวกนี้มาเล่นล่องหน เฮ้ยคิดดีแล้ว ผมรอล่องหนหมดแล้วผมจะ ปล่อยใส่พวกมัน เอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเหลือหนึ่งคนแล้วตอนนี้ กำจัดพวกเองก่อนเลยพวกเองมันน่ารำคาญ อ้าว โอ๊ย กระโดดเอ้า <laughs> ตายเลย อุ้ย เห็นไหมเนี่ยโอ้ยมี skill ดึงด้วยโอ้โหยังเก ถ้าเขาดึงผมก็คงจะกดโล่ใส่อ่ะ โอเค เอ้า ไปหม่งบอลทำไม เฮ้ยมาเป็นแคนเลย ชื่อเหมือนกันเลยเดียวดีดูดิ เอาไปเต้นใส่เขา โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ปาดใส่ด้วยว่ะ โอ้ยค่ะอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวใช่ไหมบักสมิบ โอเค โอเคเต้นเลย <laughs> เฮ้ยน้ำผล โอ้ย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  บูทเลยดังนั้นน่ะ เออ คิดผิดแล้วล่องหนตอนสามคน ใส่เลยถอยดิ <laughs> เต้นเลย <laughs> มา โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอาปะล่ะ <laughs> นึกว่าจะเอา ผมรสนิยมดีผมไม่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าตาย โอ้ยเสามงคลเสาสีฟ้า ว้าว โอ้ยโอ้โหบอลอยู่อย่างใกล้เลยเกือบตีไม่ทัน ปุ๊บปุ๊บ อ๋อตายเฮ้ยเดินใส่เลยเหรอ ตีอ้อมไปข้างหลังหวดเลย เอ้ยเฮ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 ้ย เหลือสี่แล้วเหรอไวจัง เออนั่นแหละตายไป เออตายไป <laughs> ตี ตี เออมาบักแมงสาบ มานี่ดิ <laughs> กดโล่ใส่เลยโคตรเกรียนเลย โล่เก๋ๆอ้าวแล้วยืนนิ่งกันหมดเลยไง อุ้ยล่องหนโอ้โหแมงสาบใช้ล่องหน เอาไหมอ่ะ โอ้ยโหดแท้เราเล่นช้าๆฮะรอดูก่อนรอดูคนก่อน หวดเลย โอ้ย อ๋อเหรอสิเอ้าโอ้ดูดิไปลอยหลังเขาเกินไปมุ้ย มาดิ ในจริงเข้ามา บักเบคอน <laughs> ทำไม skill ง่ายจังวะ